ไปค่ะเอาตังค์มาให้แม่กัน สิ้นเดือนแหละเงินเดือนออก
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
เงินเดือนออกยาย
จ้า
ตังค์ให้คุณยาย คุณตา ส่วนคุณตาอยู่นู่นให้คุณตาให้คุณยายด้วยคุณตาด้วย
ยายแต่งตัวบ่งาม
ไม่เป็นหยังหรอก
ให้หนูอยู่ดีมีแห้งรวยๆรวยๆตลอดครอบครัวเฮ็ดหยังก็ให้ได้ดีหลายๆลูกเจริญก้าวหน้าลูก
เงินเดือน
อยู่ดีมีแห้งจ้า รวยๆอยู่ดีไม่แห้งเจริญเจริญ
พ่อไม่แม่อยู่ดีมีแห้ง
จ้าจ้า
มีพ่อน้ำแข็งแรงปีนี้ไปเที่ยวระยอง
กุ้งตัวเท่ามือ
กุ้งไปกินกุ้งตัวใหญ่นะ
แมน
เสร็จยัง พอแล้ว พอแล้ว เอามานี่มาเดี๋ยวพามาดูบ้าน
พามาชมบ้านหน่อย
บ้านอันนี้ อันนี้เดี๋ยวเล่าก่อนอันนี้สร้างหมดประมาณ หนึ่งจุดสองล้านบาทนะ
ได้แถมต้นไม้มาให้ด้วยนะ
มีแดงอินโดด้วยอ่ะ
อันไหนคือแดงอินโด
เอามาดูข้างนอกก่อน
นี่
มาดูข้างนอกก่อน ข้างนอก
มีฝั่งนี้อีก ตรงนี้สามารถเปิดได้
เปิดได้ ตรงไหนนะ อันนี้จะเป็นห้องโถง
โอ้ ใหญ่มาก
ห้องโถงนะตรงนี้มีห้องอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องนอนคุณยาย
มีสติกเกอร์ด้วย
ไม่ให้ดูให้ดูนิดนึงอ่ะอันนี้ห้องนอนคุณยาย
โอเค
ต่อไปลุงเอ ก็คือเขาจะไม่นอนข้างบนกันจะนอนข้างล่างกันหมด
อืม
อ่าห้องนอนลุงเอก็มีนี่ ก็ติดแอร์ให้หมดทุกห้องแหละ
ติดแอร์ด้วย
ติดแอร์หมดอ่ะอันนี้คุณยายติดเองเนี่ย ไป
ขึ้นข้างบนได้เหรอ
ขึ้นไหม ชั้นบนก็จะมีห้องอีกอ่ากี่ห้องนะ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นขึ้นไหม
ไม่
ข้างบนก็จะมีห้องอีก สองห้องคือจริงๆอ่ะข้างบนอาจจะมีทั้งหมดสามห้องแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อทำเป็นห้องใหญ่ห้องหนึ่งก็คือรวมสองห้องเป็นห้องเดียวนะคะแล้วก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งตรงนู้นที่ตรงกับห้องคุณยาย อืม
มีอีกสองใช่เหรอ
อีกสองห้องไงคือจริงๆอ่ะเราทำห้าห้องนอนแต่ว่าก็คือรวบเอ่อสองห้องนอนเป็นห้องนอนเดียวก็คือจะทำเป็นห้องนอนใหญ่ใช่ค่ะห้องนอนแม่ไปทำเป็นห้องนอนใหญ่
ห้องตรงนี้เหรอ
ก็เลยข้างบนก็เลยจะมีสองห้องนอนนะคะอันนี้สร้างหมด หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
ไม่เห็นเลย
เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทตอนแรกอะประเมินงบไว้ไม่เกินล้านพอทำไปทำมามันก็บานไปบานมาก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทจ้ะ โอเคบ๊ายบายทำให้พ่อกับแม่อยู่ แล้วเราเกษียณอายุมาเราก็มาอยู่นั่นแหละเนาะ อันนี้รูปตอนแต่งงาน
ใคร หน้าไม่เหมือนหน้าไม่เห็นเหมือนตอนนี้เลย
<laughs> ตอนแต่งงานใหม่ๆ อ่ะพอแต่งงานเสร็จแล้วมีลูกแล้วก็จะเป็นรูปนี้ ก็คือไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันอีกทีนึง
ว้าว
อืม โอเคบ๊ายบายอันนี้ลูกสาว บ๊ายบายค่ะ